ตัดเสียงรบกวน DJI MIC 2 นะครับทุกคนนี่ครับ DJI MIC 2 ครับ อันนี้เรายังไม่ได้เปิดไมค์นะครับ นี่ครับ ในนี้เราก็จะกดปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่ม Record กดใช้ไว้ครับ นี่ไฟสีน้ำเงินมันก็จะขึ้นมานะครับ ระดับเสียงระดับแบตเตอรี่มันก็จะขึ้นบอกนะครับ เพราะเราใช้คู่กับไอ้ DJI Pocket 3 ครับผม อันนี้ก็คือปุ่มแผ่สัญญาณนะครับ เชื่อมต่อถ้ามันไม่เชื่อมต่อหาสัญญาณไม่เจอเรากดปุ่มแผ่สัญญาณครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง ไอ้กดไอ้ปุ่ม นี่ครับ ตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ทุกคนตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้คือ อยู่ริมถนนนะครับ มีรถวิ่งไปวิ่งมานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกดตัดเสียงรบกวนนะครับ เราก็ติ๊กไปที่ปุ่ม Record ปุ่มปิดเปิดนี่นะครับ หนึ่งทีครับปั๊บนี่ครับ ไฟสีเขียวมันจะขึ้นครับ โหมดตัดสัญญาณมันก็จะทำงานแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือเสียงที่เรา ใช้โหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือตอนนี้เราไม่ได้ยินเสียงเราเองนะครับ ให้ทุกคนไปพิจารณาเอานะครับ แต่ผมใช้มาผมว่ามันโอเคอยู่นะครับ ทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม ไอ้ปุ่มนี้ข้างนี้สีแดงนี่เป็นปุ่มบันทึกที่ไมค์นะครับ ตัดออกจากกล้องนะครับ มันจะบันทึกเองที่ไมค์ครับผม โอเคครับ